สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลา ประมาณตี 3มีคนตื่นเต้นนอนไม่หลับค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวไปเที่ยวกันนะคะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงเช้าแล้วนะคะ แล้วก็ออกเดินทางมาสักพักหนึ่งแล้ว วันนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน พี่อบวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปเกาะช้างครับ
วันนี้เราก็จะไปเกาะช้างนะคะ ก็จะไปกางเต็นท์กัน คือยังไม่ได้จองที่พักสำหรับคืนนี้ แล้วก็มีคอนเทนต์เราจะหาอาหารกินกันเอง พี่อบก็เตรียมเบ็ดตกปลา เตรียมแห เตรียมอะไรมา ไม่รู้ว่าจะหาอาหารทะเลซีฟู้ดกินกันได้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เราก็เตรียมมาม่ากันไป ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้มมาม่าค่ะ ใช่ไหมพี่อบ วันนี้จะได้ปลาไหมคะ
น่าจะได้
<laughs> เราติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงจุดจ่ายตังของท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติแล้วนะคะ ดูรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เที่ยวนี้เลยหรือเปล่า นี่ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วเรือ อากาศวันนี้ก็ครึ้มๆอยู่ ก็ดูพยากรณ์อากาศแล้ว เหมือนฝนจะตกทั้ง3วันที่เรามาเลยนะคะ
โอ้โหคนเยอะอยู่เต็มต่อคิวนี่
นี่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ไปต่อคิวกันก่อน ก็มีรถหลายคันอยู่ เรือลำหนึ่งก็น่าจะเต็มตรงนี้ใช่ไหมที่จอดเหลืองๆเนี่ย
ใช่ครับ
นี่เรามาครึ่งแรกเนาะ ดูฟ้าสิ
โอ้หลายคันอยู่ครับ หลายคันอยู่
ตอนนี้ก็ฝนปล่อยๆมานิดหนึ่ง พี่อบเล่าสิค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่บ้าง
ทั้งหมด280 บาทครับ
ทั้งหมด280 บาทค่าคน
ค่าคนน่าจะคนละ80
คนละ80แล้วก็ค่าเรือ120
อืม ใช่ครับ
น่าจะเป็นเที่ยวเดียวนะคะเดี๋ยวตอนกลับน่าจะต้องเสียอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ดูบรรยากาศสิคะเราจะรอดฝนไหมเนี่ย
น่าจะ ไม่แน่ไม่แน่ วิ่งเข้าหาฝนนั่นแหละไม่เห็น
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเกาะช้างแล้วนะคะ กำลังลงจากเรือเฟอร์รี่ นี่ขนาดฝนตกแต่ก็ยังนิ่มมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาก่อนนะคะไปเตรียมเสบียง ไม่ใช่เสบียงหรอกค่ะเพราะว่าพี่อบเขาจะหา อาหารทะเลเองอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อตกปลานะคะก็ไปดูจุดกางเต็นท์นะคะที่มันริมทะเลมีอยู่ที่หนึ่งที่อยู่ตรงโลตัส ก็เดี๋ยวแวะไปดูก่อนว่าตรงนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปทางขวานะคะ ไปดูว่าพอจะมีที่กางเต็นท์ติดทะเลสงบสงบไหม ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ แต่เริ่มจะเห็นแดดแล้วค่ะเริ่มมีความหวังว่าเดี๋ยวแดดมันจะต้องออกแล้ว หรือว่าตกอย่างนี้ทั้งวัน
อืม
แต่ถ้าเกิดตกอย่างนี้ทั้งวันก็ดีนะคะเพราะว่าปลามันจะชุมมีปลาให้พี่อบตกเต็มเลย
เดี๋ยวเปียก
<laughs> เมื่อกี้เราไป เกาะช้างฝั่งขวา มาแล้ว ก็ฝั่งนู้นมันจะมีพวกแมคโครโลตัสก็ไปตุนเสบียง จริงๆไม่ใช่เสบียงหรอกจริงๆก็คือเหยื่อตกปลาของพี่อบถ้าเกิดว่ามันไม่ได้นะ เราก็จะโยนให้ปลากินให้หมดเลยก็พี่อบจะตก วันนี้ก็จะมาล่าซีฟู้ดกันเองนะคะถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงค่ะมีมาม่า ก็เราไปดูที่พักที่มันเป็นจุดกางเต็นท์ตรงข้างๆโลตัสเอ็กเพรสมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าฝนมันตก ก็เลยว่ามาสำรวจเกาะช้างฝั่งซ้ายก่อน ค่ะว่ามันจะพอมีที่กางเต็นท์ไหม ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะคะ สรุปเราก็กางเต็นท์บริเวณข้างโลตัสนะคะโลตัสเอ็กเพรส เพราะว่าเราไปดูที่ฝั่งซ้ายแล้วมันไม่เห็นมีจุดไหนที่เขียนว่าเป็นลานกางเต็นท์ก็เลยกลับมากางที่จุดนี้ค่ะ วันนี้คลื่นลมก็แรงนิดนึง ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศลานนะคะก็เป็นลานสนามหญ้ากว้างมากเลยค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คนละ100 บาทค่ะ ห้องน้ำก็มีด้วยกัน4ห้อง ใกล้ๆจุดกางเต็นท์เลยค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดห้องน้ำนะคะ ก็มีห้องน้ำอยู่กับห้องอาบน้ำเลย4ห้องค่ะ แล้วก็มีจุดให้ล้างจาน ซึ่งใกล้กับที่เรากางเต็นท์เลยค่ะ
ใส่หมดเลยไหม
สรุปนะคะ มื้อเที่ยงวันนี้ก็เป็นมาม่าค่ะ ว่าไงคะคนหาปลา
เดี๋ยวออกไปครับเห็นที่แล้ว ลองไปดู
ไม่รู้จะได้กินปลาหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีมาม่ามาหลายซอง เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ
คลื่นแรงอยู่
นี่มาม่าน่ากินไหมคะ
ออกไปเดินเล่นหาจุดตกปลากันค่ะ ก็เดินอยู่ในบริเวณรอบๆที่พักเนี่ยแหละค่ะ นี่บรรยากาศของทะเลแล้วก็บรรยากาศที่พัก ลานกางเต็นท์ของเราวันนี้ค่ะ ดีมากเลย
พี่อบกำลังเตรียมเหยื่อตกปลานะคะ เดินออกมาจากที่กางเต็นท์
แต่น้ำแรงมากเลยไม่รู้ได้เปล่า
<laughs> คลื่นแรงมาก ไม่น่าได้นะคลื่นแรง ก็เดี๋ยวลองลุ้นดู ว่าพี่อบจะได้ปลาไหม <laughs>
เปลี่ยนหมายไปบริเวณหน้าท่าเรือแทนค่ะ เปลี่ยนจุดใหม่เพราะบริเวณหน้าหาดคลื่นแรงมากค่ะ
ใจดี
นี่พี่อบได้ปลาตัวแรกแล้วนะคะ จิ๋วมากเลยอะสงสารน้องอะปล่อยน้องเถอะ
ปล่อยปล่อยตัวเล็ก ปลาอะไรก็ไม่รู้
น้องเขาไม่ดิ้นเลยเนี่ย ปล่อยเขาไปเถอะ นี่ปลาตัวแรกของพี่อบเลยนะ สงสารน้อง
ไป
ปล่อยแล้ว พี่อบโชว์ผลงานตัวที่สอง
ตัวนี้น่าจะกินได้เก๋าเก๋า เก๋าแล้วเก
<laughs> ปลานี่กินได้ไหมพี่อบ ปลาอะไรอ่ะ
เก๋า
พี่อบทำอะไรคะ
เมนูวันนี้ครับก็กุ้งย่างแบบเหยียด
ไหนโชว์กุ้งหน่อย
กุ้งเหยียด
กุ้งเหยียด
แล้วก็ ปลาหมึก
ไหนบอกว่าจะหากินเองไง วันนี้เป็นไงไปตกปลา
ก็ได้ ปลาเก๋าครับ ปลาเก๋าลายตุ๊กแก ตัวหนึ่งมัน
ตัวแค่เนี้ย
สี่นิ้วตัวใหญ่สุด นอกนั้นก็จะเป็นแบบ ตัว3 นิ้ว2 นิ้วอะไรเงี้ยติดเยอะติด มีแต่ปลาเล็กครับ
ไว้รอบหน้าเอาใหม่เนาะ
ได้
วันนี้เราก็กินกุ้งย่างก่อน
กุ้งย่าง
แล้วก็มีข้าวผัด <laughs> ไฟลุกโชน
พริกเกลือ
มื้อค่ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่มื้อค่ำง่ายๆค่ะ
นี่กุ้งย่างปลาหมึกย่าง ข้าวผัด
จะทานให้อร่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้านอนกันแล้วนะคะ ก็ได้ยินเสียงฝน พรำ
กับเสียงคลื่นครับ
ๆได้ยินไหมคะ เสียงคลื่น เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าพรุ่งนี้ฟ้าคงปลอดโปร่งและสดใสนะคะ ลมแรงน่ากลัวมากเลยค่ะ อยู่ๆลมก็แรงขึ้นมา
ใช่ครับ โอ้ลมแรงมากเลย
พี่โอเป็นไงบ้าง อยู่ได้ไหม ปลิวไปกลางทะเลแล้วเปล่า ปลิวไปกลางทะเลแล้วเปล่า ฝนก็มาจ้า แฟน เอาอยู่ไหมอะ
โอ้
<laughs>
หายห่วง
ฝนตกไหมพี่โอ Good morning นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้า เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ เสียงฝนเสียงลมดังมาก บรรยากาศเช้านี้ค่ะ วิธีการปิ้งขนมปังง่ายๆนะคะ ไม่เลย ไม่เหลือค่ะ เครื่องนาโนเพรสเซอร์นะคะ เคยทำรีวิวไปแล้ว เครื่องกดกาแฟขนาดพกพาเล็กๆ ถ้าเกิดว่าออกแคมป์แนะนำอันนี้เลยค่ะ ใช้กับตัวแคปซูลของอะไรนะเนสเปรสโซ่ได้
เอสเปรสโซ่ แก้ว
อันนี้เป็นบาริสต้าอบนะคะ วิวข้างหลัง เป็นวิวทะเล ดูน้ำกาแฟสีเหลืองทอง กาแฟยามเช้าค่ะ เหนื่อยมากคนกด สีสวยนะคะ ลาเต้เย็น ลาเต้ยามเช้าค่ะ มันเผาก็มานะคะ เผามันไปดูวิวไป ฝนตกอีกแล้ว เป็นไรคะเนี่ย ฝนตกไปไหนไม่ได้ค่ะ
ใช่ กินข้าวแล้วก็นอน
สบายจริงๆ
ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ฝนตก แล้วรอแดดออกเท่าไหร่
สักพักน่าจะเริ่มออกแล้วค่ะ นี่ ทะเลเริ่มเป็นสีฟ้า คิววันนี้มีอีกไหมเนี่ย คิวไปไหน เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะเล่าเมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี้ประมาณ 3 ทุ่มอะ ที่เริ่มนอนนะฮะกินข้าวเสร็จก็เริ่มนอน3 ทุ่มรู้สึกว่า
สงบสุขดี
นอนมาได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย5 ทุ่ม คราวนี้ รอบแรกนี่ฝนตกครับ ตกแรงมาก นึกว่าเต็นท์จะ กันน้ำไม่ได้นี่ก็จะไปนอนในรถแล้วตอนแรก นะครับก็ พอตกไปสักชั่วโมงกว่าๆนี้ก็ รู้สึกว่าฝนหยุด หยุดคราวนี้ ลมครับลมมาเลย ลมแรงมาก
เต็นท์นี่โยกเลย
ใช่เล่นโยกเลยแต่ก็
แต่ก็ยังอยู่ได้
ออกไป ออกไป ดูสมออะไรให้ดีๆก็อยู่ได้ครับ ลมมา
หลังจากนั้นฝนแบบ
หลังจากนั้นทั้งลม
ทั้งฝนทั้งฟ้าเลย
ทั้งฝนเลยทีนี้มาคู่กันเลยครับคราวนี้
<laughs>
แรงมากเลย รู้สึกตัวอีกทีก็ประมาณตี 2ฮะ
ฝนก็ยังตกอยู่
ใช่ตกอยู่แต่ก็หลับหลับไปถึงเช้าเลยอันนี้ ก็ดีครับเจอสภาพอากาศอย่างนี้เข้าไปดูเต็นท์ว่า มันจะ ทนได้หรือเปล่า แต่ก็ นะดีทนได้ แอบแอบโยกนิดนึง นะ
น้องวิดาเขาสู้มากเลย
ใช่ครับก็ เอาเต็นท์เนี่ยมาสู้กับสภาพอากาศที่มัน ฝนตกมั่งลมแรงมั่งนะครับ
แต่ลมแรงจริง
ลมแรง แต่ก็ดีครับฝนตกงี้ก็อากาศดีไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนอนได้ นะครับเช้ามาก็ เนี่ยครับยังตกอยู่ ตกปล่อยๆหยุด
นี่ตอนนี้หยุดแล้วแดดเริ่มออกแล้ว
หยุดแล้ว
เดี๋ยวก็รอเต็นท์แห้ง หวังว่าเต็นท์จะแห้ง
รอเต็นท์แห้ง ใช่
ถ้าไม่มีฝนมาอีก ตอนนี้ก็ฝนตกยังไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ทีแรกว่าจะแวะไปดูจุดชมวิว แต่ไม่น่าจะได้ไปแล้วแหละ ก็เที่ยงนี้ก็กินอะไรที่เหลืออยู่ดีนะคะ ที่พกมาม่าไว้ วันนี้ก็ผัดมาม่าเกาหลี เส้นเกาหลี
ก็เลย อืม กุนเชียงผัก
<laughs> แล้วข้างนอกก็วิวฝนยังตกอยู่ค่ะ แต่ว่าฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจเก็บเต็นท์เลยค่ะ เพราะว่าฝนก็ยังตกอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะตก อย่างต่อเนื่อง น่าจะทั้งวันค่ะ พี่โอก็เก็บเต็นท์อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ นี่ มาเที่ยวช่วงนี้ก็เนาะมรสุมหน่อย แต่จริงๆมันไม่ใช่มรสุมหรอก มันก็เป็นช่วงฤดูฝน
ฤดูกาล ใช่
ถ้าเกิด high season ก็จะเป็นฤดูร้อน ก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน ก็จะเป็นฝนปล่อยๆ ก็ไม่ได้เป็นฝนแรงอะไร แต่ก็ทำให้เราไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวจองที่พักไว้อะค่ะ เป็น พูลวิลล่า ไว้ตอนทำไม
บ่ายสอง
วันนี้ก็ขอจบคลิปของการรีวิวที่พักลานกางเต็นท์เกาะช้างแต่เพียงเท่านี้นะคะ มันก็คงไม่ได้พาไปเดินให้ดูรอบๆรีสอร์ทเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่มาก็ฝนตกตลอด แต่ถือว่าที่พักเขาทำโอเคดีมากเลยค่ะ
ครับ
ปูสนามหญ้าแบบนอนนุ่มสบาย
อ่าปรับปรุงใหม่ดีขึ้นครับ ก็ คนละ100นะครับ ต่อคนมีห้องน้ำสี่ห้อง บรรยากาศโดยรวมก็โอเคครับพื้นนุ่มไม่ต้องปูที่นอนเลยก็ได้
ใช่เขาปูหญ้าหมดเลยนะคะที่กางเต็นท์เยอะอยู่ค่ะ
ใช่ปูหญ้านิ่ม
แล้วก็ติดทะเล เป็นชายหาดเป็นหาดหิน จริงๆมันลงไปเล่นน้ำได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือแบบฝนตกตลอดเลย แล้วก็คลื่นลมแรงก็ไม่มีใครลงเล่น วันนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ เมื่อวานยังมีช่วงที่แดดออก
ๆอืม ใช่เมื่อวานตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ มีไม่หยุดละมีแดดออก แต่วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับ ต้องเก็บเต็นท์แล้ว ไม่งั้นก็
ก็เก็บทั้งเปียกๆอย่างนั้นเลยล่ะค่ะเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีการตากหรืออะไรกันอีกทีนึง
อ่า เก็บเปียกๆเลย ครับ
ก็เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนอีก แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เราไปจองพูลวิลล่าค่ะ ที่เกาะช้างอีกคืนหนึ่ง มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ที่พักถูกมากเลยค่ะ จองมากับ Agoda จาก 6,000 กว่าบาทเหลือแค่ 2,200 บาทเอง เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ว่าจะดีสมราคาหรือเปล่า ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ นกเงือกอะไม่ใช่
มันต้องมีตัวสิ